เอาจริงๆนะผมเป็นคนใช้เงินประหยัดมาก รถที่ผมซื้อเนี่ยคือถ้าสมมติเป็นไปได้ผมแทบจะผมจะไม่ซื้อแบบนี้เลยอ่ะ
เออเออ
แต่ซื้อ
ไม่ซื้อแต่ซื้อเพราะว่าอะไร
แล้วก็เปลี่ยนล้อด้วย
นี่เห็นไหม
เปลี่ยนล้อที่เป็นราคาหลักแสน
ว้าว
<laughs>
เห็นปะล่ะ
ครับ
เออ
ก็นั่นไงก็ได้พี่มาด้วย
อืม
เออ
พี่ไม่เคยเปลี่ยนล้อรถพี่ไม่เคยมองเลยว่าล้อรถมันจำเป็น
แล้วตแล้วอยู่แต่งไหมรถอ่ะ
สิ่งที่จำเป็นอย่างเช่นประกันชีวิตแล้วไม่ทำ
มีแล้ว
อ่าอ่า
เพิ่งทำหลังจากโดนตีปากมา
เออ ไม่เป็นไร
พี่ ทำประกันชีวิตแค่แบบว่าเอาแค่แบบไปลดภาษีแต่ว่าไม่เอาประกันสุขภาพเพราะว่าเอ้ยผมแข็งแรงแล้วสุดท้าย
ไม่ไป
เรียบร้อยเสียเป็นหมื่น เห็นปะ
เนาะ
ชีวิตเขาว่าจะมีความแบบ
เออ
เอาที่คุ้ม
อ่า
แต่ที่ชอบคือ ใส่
ขายได้มันขายได้
มันขายแล้วขายไหมไปจองนาฬิกาลืมเป็นล้านๆเงี้ย
เออ
อ่ะ มันขายได้แล้วขายไหม
อืม
ก็ไม่ขาย
เออ
ครับมันเป็น asset ขายได้
เออ
ที่มันมีมูลค่าเสื่อมมีค่าเสื่อมโทรมด้วย
นาฬิกาไม่เสื่อม
รถ ล้อรถ
อ่ะรถ อ่ะรถรถเสื่อมล้อรถเสื่อม
ล้อรถ
สนใจประกาศขายตอนนี้เลยไหมลูก
เห็นไหม เห็นไหม
ครับ
สนใจประกาศขายตอนนี้เลยไหม
ไม่ขายเขารักผมเชื่อว่าคันนี้เขาจะรักแล้วเป็นคันแรกแล้วจะอยู่กับเขาไปนาน
เออ
ไอสัตว์พรุ่งนี้ประกาศขาย ไม่แต่ว่า